สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าการดูดวงนี้ไม่เจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมแต่ละลัคนาราศีค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูดวงในราศีกรกฎ ช่วง เดือนพฤษภาคมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้ คุณรู้สึกเหนื่อยหนักกับทุกๆเรื่องเลยอะค่ะ เหมือน เหนื่อยกับทุกๆอย่าง ยังอยู่ในช่วงแบบอยากพักผ่อนเนาะ ไม่อยากทำอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก หรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับอะไรทั้งสิ้น คุณยังอยาก อยู่ในที่ของตัวเอง อยากมีความสงบ แล้วก็รู้สึกว่า คุณจะ ยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรเลยสักอย่างนะ <laughs> ช่วงนี้ ก็สู้ๆค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ เรามาดูเรื่องการงานกันดีกว่า เรื่องการงานนะคะ คุณ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ แต่แค่ว่าช่วงนี้จิตใจคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับงานมากเลย คุณรู้สึกท้อกับหลายๆเรื่องมันส่งผลต่อการงานของคุณนะคะ ขอให้คุณ รับโอกาสที่มันกำลังจะเข้ามาในเรื่องของการงาน คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เหมือนใจคุณไม่อยากได้อะ คือเหมือนคุณรู้สึกว่า เออ แค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว อยากพักผ่อน อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากมีภาระเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอให้คุณสู้ๆนะคะ ยังไงคนข้างๆคุณเขายังเป็นกำลังใจให้คุณอยู่นะ ในเรื่องของการงาน มีคนคอยบอก คอยเตือน คอยเป็นห่วงคุณในเรื่องของการงานอยู่ ขอให้คุณสู้ในเรื่องของการงานคุณไปได้ดีแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่ค้าขายอยู่นะคะ ในช่วงนี้ คุณรู้สึกว่า เหมือนอยู่ในช่วงแบบสภาวะทิ้งตัว ฉันจะทำไงดี เพราะว่าที่ผ่านมาค้าขายไม่ค่อยดีเลย อาจจะเป็นช่วงของโควิดด้วยหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทำให้คุณรู้สึกว่า ค้าขายไปก็ไม่ดี เปลี่ยนงานดีไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละค่ะ คุณยังสามารถทำได้ แล้วก็จริงๆมันเป็นความสำเร็จที่คุณผ่านมาแล้ว คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะในเรื่องของคนค้าขาย คืออาจจะเป็นการนำสินค้าใหม่ๆมาขาย หรือสินค้าเดิมๆที่คุณเคยขายดีอะค่ะ ก่อนหน้านี้สมมติว่าบางคนขายรองเท้าอยู่ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ บางคนอาจจะบอกกับประมาณว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม คนอาจจะเปลี่ยนรองเท้าบ่อยกลับมาขายรองเท้าดีกว่า ซึ่งน่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนไปทำอะไรที่เราเคยสำเร็จมาค้าขายอะไรที่เราเคยขายได้อะไรเงี้ย เหมือนกับกลับไปทำอะไรเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ในเรื่องของการงาน ยังไงคุณก็ไปรอดแน่นอนค่ะ แต่ขอให้ช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงของอยากพักผ่อนเบื่อปัญหาต่างๆมากมายที่มันมารุมเร้า นะคะ ในช่วงของเรื่องของการ ความรักเนาะ ความรักคุณมีความมั่นคงอยู่นะ คือเหมือนกับเขาก็พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณกับทุกๆเรื่องแหละ เพียงแต่ว่าคุณ อาจจะต้องหาเวลาทำหวานเซอร์ไพรส์สวีทกันให้มากขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ประสบความสำเร็จในที่นี้คือหมายถึงว่าการที่คุณจะมีครอบครัวอบอุ่นได้เนี่ย อยากให้คุณเหมือนเติมความหวานให้กัน อาจจะชวนกันไป ทำกิจกรรมอะไรบ้างนอกบ้าน อาจจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักผ่อนหย่อนใจชวนกันไป เซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ สู้กับชีวิตปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณเขาพร้อมที่จะเดินไปข้างๆคุณตลอดเวลาเลยนะ ถึงเขาจะเจอปัญหาอะไรมากับคุณมากมาย เขาก็รู้สึกเหนื่อยแหละ แต่เขาก็ยังพร้อมที่จะสู้ไปกับคุณนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ว่าคุณสองคนอยากจะพักผ่อน กับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ช่วงนี้อาจจะเป็นการหยิบเงินเก่ามาใช้หรือว่า เหมือนใช้เงินเก่าอะค่ะ เหมือนเงินใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เป็นในช่วงของการหยิบจับใช้เงินเก่าเข้ามาใช้ก่อนนะคะ ขอให้ระวังในส่วนของเงินเนาะว่าคุณอาจจะใช้ ลืมตัวอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้เงินไม่พอหรือว่ามีโอกาสขัดสนได้นะคะ แต่ว่าจริงๆคุณเป็นคนเก็บเงินเก่งนะ ราศีกรกฎ ก็สู้ๆนะคะในเรื่องของการเงิน สำหรับคนที่เรียนค่ะ ช่วงนี้การเรียนของคุณมีโอกาสที่จะ ได้เรียนพิเศษหรือเปล่า <laughs> ค่ะ การเรียนของคุณช่วงนี้คุณอาจจะมึนงงนะคะ สำหรับการเรียนก็ขอให้หาวิธีที่จะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามีหลายโอกาสเข้ามาเลย อาจจะมีคนหยิบยื่นชวนไปเรียน พิเศษหรืออะไรมากขึ้นเงี้ยค่ะ ก็ ขอให้ลองไปดูเนาะ เพื่อที่ว่าจะได้เรียนรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ โดยสรุปแล้วไพ่ราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า อยากพักผ่อน ขอให้คุณ พักแล้วก็ ระวังในเรื่องของการเงินนะคะ คือคุณ ต้องระวังเรื่องการเงินว่าจะใช้เกินตัวเนาะ ค่ะ จบการทำนายราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะคะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ